แม่ชีวิตก็ต้องสู้ เพราะว่าเรากู้เขามาเยอะ โอ้ วันนี้เมนูวันนี้ก็แซ่บๆ กันอีกแล้วนะครับผม โอ้โห น้ำพริกปลาทู แล้วก็ผักสดๆ เมนูวันนี้มากมายหลายอย่าง แซ่บๆ กันอีกแล้ว <laughs> กำลังต้มไข่อยู่ เดี๋ยวก็ได้กินอีก <laughs> แซ่บๆ อีกแล้วอาจารย์ อ้าว สวัสดีครับ อาจารย์โกย วันนี้มีของมาฝากครับอาจารย์โกย อ้าว มนตรีแฟนเพจ อ้าว สวัสดี สวัสดี เชิญนั่ง เชิญนั่ง โอ้ ทำไมหน้าอาจารย์โกยเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> สุดยอดเลยอาจารย์โกย สุดยอดจริงๆ นี่ซื้อก๋วยเตี๋ยวหลอดครับผม อาจารย์โกย เอามาฝากอาจารย์โกยนะ จะได้กินแบบแซ่บแซ่บแซ่บ รสชาติไม่ต้องห่วงเลยร้านนี้ ไปซื้อทีไรนี่เหลือเต็มทุกทีเลยนะครับ ก็เลยซื้อมาฝากอาจารย์โกย อ่ะ ครับผมอาจารย์โกย โอ้ ก๋วยเตี๋ยวหลอด อย่างนี้แหละ เมนูนี้แหละ อาจารย์ก็ชอบเช่นกัน <laughs> ท่าทางน่าจะอร่อยอย่างที่มนตรีแฟนเพจว่านี่แหละ โอ้โห คืออย่างนี้นะมนตรีแฟนเพจ คืออาจารย์ต้องแต่งหน้าให้มันตลกหน่อย เพราะว่าคนดูเขาจะได้ขำกัน <laughs> เพราะว่าลงมาหลายคลิปแล้ว ก็ไม่ค่อยฮากันเท่าไหร่ วันนี้อาจารย์โกยก็เลยต้องจัดเต็มหน่อยนะ มนตรีแฟนเพจนะ โอ้ สุดยอดเลย โอ้โห วันนี้สุดยอดจริงๆ อาจารย์โกย โอ้ จัดชุดใหญ่แล้วครับ อาจารย์โกย แซ่บๆ แล้วครับผม โอเค วันนี้ครบเรียบร้อยแล้ว มนตรีแฟนเพจ อาจารย์โกยก็จัดเลยนะ แซ่บๆ เลย มนตรีแฟนเพจกินด้วยกันนะ โอเค อิ่มแล้วก็โอเคแล้ว อาจารย์โกยจัดแล้วนะ แซ่บๆ เลยวันนี้ โอ้โห มีทั้งน้ำพริกปลาทู โอ้โห อาจารย์โกยนี่ชอบมากเลยน้ำพริกปลาทูนะ โอ้โห สุดยอดมาก พ่ออาจารย์โกยกินได้น่าอร่อยจริงๆ ครับผม ฮะ สุดยอดจริง โอเค ถ้าแบบนี้นะอาจารย์ เดี๋ยววันหน้า เดี๋ยวผมจะซื้อของอร่อยๆ มาให้กินอีกอาจารย์ อร่อยจริง เยี่ยม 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 ปลาหวาน ตัวใหญ่ๆ รสชาติแน่นอนมาก สุดยอดจริงๆ มนตรีแฟนเพจ แซ่บหลาย อร่อยจริงๆ ครับผม สุดยอดจริงๆ สุดยอดจริง มนตรีแฟนเพจนะ เมนูวันนี้สุดยอด ใช้ได้ เยี่ยมมากๆ วันนี้ โอ้ อาจารย์โกยนี่กินได้น่าอร่อยจริงๆ ครับผม สุดยอดจริงๆ แซ่บมากๆ เลยครับผม จัดไปเลยครับอาจารย์โกย อร่อยจริงๆ อร่อยมากๆ น้ำพริกปลาทู เข้าท่า เข้าท่า มนตรีแฟนเพจ โอ้ สุดยอดจริง มนตรีแฟนเพจ โอเค อาจารย์โกย เจอกันใหม่วันหน้านะครับผม เดี๋ยวจะซื้อของมาฝากอีกนะครับ อาจารย์โกย วันนี้เดี๋ยวผมก็จะลำลาก่อนนะอาจารย์โกย เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดี สวัสดีอาจารย์โกย เยี่ยม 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 เอา โอเค งั้นก็อาจารย์โกยก็สวัสดี สวัสดี มนตรีแฟนเพจ โชคดีนะ โชคดี เดี๋ยวอาจารย์โกยก็จะกินข้าวกันต่อ แซ่บๆ เลย เดินทางปลอดภัย มนตรีแฟนเพจ ครับผม อาจารย์โกย โอ้ อร่อยจริงๆ วันนี้ โอ้ ยังมีก๋วยเตี๋ยวหลอดอีก มนตรีแฟนเพจซื้อมาฝาก <laughs> สุดยอดเลยวันนี้อาจารย์โกย เมนูมากมาย หลายอย่าง กินแบบแซ่บๆ กันเลย <laughs> อาจารย์โกยนี่แน่นอนจริงๆ วันนี้ สุดยอด สุดยอด แซ่บมากๆ อ่ะ โอเค วันนี้อาจารย์โกยล่ำลากันก่อนเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ